สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อย่าปิดบังแม่ แม่ร่ำไห้ เยี่ยมพุด ถามนิ่ม ไม่สงสารผัวหรอ บอกไปเลย น้องต่ออยู่ไหน แม่ร่ำไห้เยี่ยมพุด ถามนิ่ม ไม่สงสารผัวหรอ ลั่น บอกความจริงสักที คนอื่นเดือดร้อนหมดแล้ว เสียใจยังหาน้องต่อไม่เจอ ด้านผู้ต้องหา เผยผ่านห้องขัง เมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หกหก ที่สภ.บางหลวง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม นางสาวนิ่มภรรยา และนางสาวจำเนียน อายุ ห้าสิบสาม ปี แม่ของนายพุด เดินทางมาเยี่ยม โดยนำอาหารมาให้นายพุด ขณะถูกคุมตัวอยู่ที่ห้องขังของโรงพัก นางสาวจำเนียนกล่าวทั้งน้ำตาว่าจะไม่ประกันตัวลูกชาย เพราะทำผิดให้ยอมรับผิดไป ตอนนี้อยากเจอหลานมาก พร้อมบอกนิ่มว่าเปิดออกมาเลย มีอะไรบอกแม่ จะได้จบเรื่องสักที อย่าปิดบังแม่ อยากให้ผัวติดคุกหรอ บอกไปเลย ลูกอยู่ไหน คนอื่นเดือดร้อนกันหมดแล้ว เสียใจที่ยังหาหลานไม่เจอ และพ่อเด็กยังมาติดคุกอีก นางสาวจำเนียนกล่าวต่อว่า และสงสัยทำไมลูกชายโดนแจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์ เพราะไปสู่ขอตามประเพณี ไม่ได้ไปฉุดผู้หญิงจากครอบครัว รู้ทั้งสองฝ่าย ด้านนางสาวนิ่มตอบแม่ของนายพุดว่า สงสารไม่อยากให้พุดลำบาก แต่ไม่รู้จริงๆ เมื่อผู้สื่อข่าวถามนายพุดเรื่องที่นางสาวนิ่มโกหก เรื่องชายเสื้อเหลืองมาอุ้มลูกไป นายพุดบอกผ่านห้องขังว่า เรื่องชายเสื้อเหลืองตนไม่ได้เห็นเอง รู้มาจากนางสาวนิ่มทั้งหมด อย่างไรก็ตาม ตำรวจสภ.บางหลวง เตรียมควบคุมตัวนายพุดและนายแจ้ ส่งฝากขังศาลจังหวัดนครปฐมก่อนเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ